กราบสวัสดีครับผมจุมเรียบส่วนเนี่ยยังออกคันเนียนะครับก็สวัสดีนะครับพี่ๆน้องๆชาวกัมพูชาทุกคนแล้วก็ทักทายพี่ๆที่น่ารักทุกคนนะครับก็วันนี้เนี่ยผมฮ่องเต้นะจะพามาฟังเพลงแล้วก็มา reaction ครับเพลงนี้เนี่ยชื่อเพลงว่าสาวกัมพูชานะครับซึ่งขับร้องโดยศิลปินไทยสาลี่ ขนิษฐานะครับต้องบอกว่าเพลงนี้เนี่ยเป็นเพลงที่เกี่ยวกับความสัมพันธ์ของสาวกัมพูชาแล้วก็หนุ่มไทยนะครับซึ่งต้องบอกว่าเพลงนี้เนี่ยมีทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษากัมพูชานะครับสำหรับภาษากัมพูชาเนี่ยจริงๆเนี่ยผมก็พอทราบบางคำนะครับสำหรับคำไหนเนี่ยที่ผมไม่ได้เนี่ยขอให้พี่ๆชาวกัมพูชาเนี่ยลองคอมเมนต์มาด้วยว่าแปลว่าอะไรนะครับผมจะได้ทราบแล้วก็ได้รู้มากขึ้นนะครับก็ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ YouTube แสงระวีเอนเตอร์เทนเมนต์แล้วก็กดติดตามผมได้นะครับแล้วเราไปฟังเพลงสาวกัมพูชาด้วยกันเลยครับถ้าใครเคยฟังแล้วคอมเมนต์นะไป สาลี่ ขนิษฐาสาวกัมพูชา Official เอ็ม วี นะครับ เป็นเหมือนแบบหนังสั้นดีๆนี่เองฮะ เมืองพระตะบองกัมพูชา โห ชุดสวยมากอภัสราใช่ไหม
มอปีนาพี่เอ่ยวาจาถามน้องเนียงมาจากแคทปัดดำบองเมืองกัมพูเจียไม่ใช่แดนไกล ขอถามชื่อน้องก็บอกพี่ไป ไม่ปิดบังหนุ่มไทย
นางเอกเอ็ม
ชื่
วี อ่ะสวย
อว่าใหญ่นามสกุลน้องละออมากใช่ไหม ที่พี่ตกใจจนร้องโอ้เนียงก็เมียงแสะกระไดโซะ พี่ชวนนั่งโต๊ะก็ใจลอย
ชอบอ่ะ
กลัวพี่โกหกพี่บอกสลัมเนื้อกลอยถ้ารักน้องจริงน้องก็จะคอยที่พระตะบองไกลไม่ลืมสัญญา บ้านโอยหกบายพี่สงสัยว่ากินแกงนก น้องเคยกินแต่ปลาหก ตึกเตยกะปิก็กินหรอกนะ มาป้อนคำยอว่า ละอสาวกัมพูชาไม่เป็นคนสวยใจดำหรอกนะน้องกลัวพี่จะลืมน้องนารีสลัมสลองประเตะ
โอ้ยชอบ
พี่อย่าหลอกน้องนะ หากพี่เป็นคนใจพระ น้องคงจะกลุ่ม
อยากเป็นเขยกัมพูชาครับผม
ดวงหรือดี เมื่อพี่กลับไป เนียงขอให้พี่จงโชคดีอ่อนแสทาเหาะพี่จำคำนี้โชคดีไปดีนะหนุ่มไทย แลนด์ บ้านโอยฮกบายพี่สงสัยว่ากินแกงนก น้องเคยกินแต่ปลาหก ตึกเตยกะปิก็กินหรอกนะ มาป้อนคำยอว่าละอสาวกัมพูชาไม่เป็นคนสวยใจดำหรอกนะน้องกลัวพี่จะลืมน้องนารีสลัมสลองประเตะ พี่อย่าหลอกน้องนะ หากพี่เป็นคนใจพระ น้องคงจะกลุ่มดวงหรือดี เมื่อพี่กลับไป เนียงขอให้พี่จงโชคดีอ่อนแสทาเหาะพี่จำคำนี้โชคดีไปดีนะหนุ่มไทย แลนด์
ชอบครับถือว่าได้ฟังได้เห็นแบบ การจีบกันหนุ่มไทยสาวกัมพูชาเนาะ รอดูนะครับว่าจะสมหวังหรือเปล่า
เมื่อพี่กลับไปเนียงขอให้พี่จงโชคดีอ่อนแสทาเหาะพี่จำคำนี้โชคดีไปดีนะหนุ่มไทยแลนด์
ยังไม่จบนะฮะมีต่อ คือยังไงไม่ได้เจอกันแล้วหรอ จะได้เจอกันไหมน้อหนุ่มไทยแลนด์
ผมกลับมาครั้งนี้ ไม่ได้เพียงแต่มาขอโทษเธอ ที่อยู่ๆผมก็หายไป โดยไม่ได้บอกลา แต่มาเพื่อหลอมรวมมิตรภาพ และความรู้สึก ที่หนุ่มไทยอย่างผม กับสาวเมืองพระตะบอง เคยมีให้กัน เมืองพระตะบอง
โอ้โห
กับเมืองไทยในอดีต เคยเป็นแผ่นดินเดียวกัน ในเมื่อแผ่นดินเรายังหลอมรวมกันได้ แล้วทำไมหัวใจของเราทั้งสอง
แล้วทำไม
จะหลอมรวมกันไม่ได้
หัวใจ โอ้โห
เมื่อพี่กลับไปเนียงขอให้พี่จงโชคดีโอนแสะทาโหพี่จำคำนี้โชคดีไปดีนะหนุ่มไทย
โคตรเฉียบ หนุ่มไทย
แล
และ
นด์
สาลี่ขนิษฐาแสงระวีนะครับก็ เป็นนักร้องเพลงนี้เนาะ ถ่ายทอดออกมาได้ดี เอ็ม วี เกือบหกนาทีเลยหกนาทีเลย ครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเพลงสาวกัมพูชานะครับก็ต้องบอกว่าเป็นความสัมพันธ์ระหว่างหนุ่มไทยกับสาวกัมพูชาสาวผ้าตำบองนะครับก็ต้องบอกว่า เพลงนี้เนี่ยผม เอ่อพอเราได้มา reaction มาฟังเพลงกัมพูชาเนี่ยเราก็ได้รู้จักนะครับไม่ว่าจะเป็น เพลงหรือว่าจังหวัดประเทศกัมพูชาแล้วก็สถานที่ต่างๆในกัมพูชาเนาะก็อย่างที่บอกว่าผมเนี่ยหวังว่า หลังจากโควิดหายไปเนี่ยผมอยากจะไปกัมพูชานะครับแต่ไม่รู้ว่าจะได้ไปเป็นเขยกัมพูชาหรือเปล่านะจะไปเจอสาวกัมพูชาหรือเปล่า <laughs> นั่นแหละครับผมก็เดี๋ยวไปกินอาหารไปเที่ยวอะไรอย่างนี้เนาะสำหรับเพลงนี้เนี่ยเพลงสาวกัมพูชาเนี่ยก็ได้เห็น เอ็ม วี ที่แบบเป็นอารมณ์ประมาณว่าหนังสั้นนะครับทำถ่ายทอดออกมาด้วยมีเพลงด้วยมี เอ็ม วี ที่สื่อสารระหว่างหนุ่มไทยเนี่ยที่เขาเนี่ยไปพระตำบองนะครับแล้วก็ไปเจอหญิงสาวที่กำลัง รำไล่รำอยู่นะครับแล้วก็เป็นหญิงสาวที่สวยงามนะครับแล้วก็ตกหลุมรักกันเนาะตกหลุมรักมีความสัมพันธ์ที่แบบว่า เหมือนจะชอบพอกันนะครับแต่ว่าต้องมีเหตุให้หนุ่มไทยเนี่ยต้องกลับมาที่ประเทศไทยนะครับก็สาวกัมพูชาก็น่าจะยังคิดถึงแหละยังคิดถึงยังรอนะครับก็เมื่อถึงเวลานะครับหนุ่มไทยก็กลับมาที่กัมพูชาอีกครั้งเพื่อมาเจอเธอเพื่อจะมาหลอมรวมความรู้สึกกันนะครับระหว่างคนสองคนระหว่างหนุ่มไทยกับสาวกัมพูชานะครับก็เป็นเรื่องราวที่ผมว่าน่าจะมีเกิดขึ้นในชีวิตจริงบ้างแหละที่ว่าหนุ่มไทยกับสาวกัมพูชาเนี่ยหรือว่าสาวกัมพูชาหรือว่าหรือว่าสาวไทยกับหนุ่มกัมพูชาเนี่ยที่ได้มีโอกาสเนี่ยรักกันนะครับก็นั่นแหละครับถ้ามีโอกาสนะครับอยากไปเที่ยวพระดำบองเหมือนกันครับก็อยากไปเจอสาวกัมพูชาบ้างนะฮะ <laughs> โอเคครับผมถ้าวันนี้ผมผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่เพลงหน้านะจ๊ะสวัสดีจ้า